ส่วนประเด็นการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างในที่สุดนายกรัฐมนตรีสั่งให้ชะลอการจัดเก็บออกไปก่อนนะคะหลังจากที่มีการประเมินดูแล้วเศรษฐกิจไม่เอื้ออำนวยและที่สำคัญอาจจะไปกระทบกับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะส่วนประชาชนเองต่างออกมาขานรับเพราะหวั่นเกรงนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีการบังคับใช้นโยบายนี้จริงๆอาจจะไปซ้ำเติมปัญหาค่าครองชีพติดตามเรื่องนี้จากคุณสุจิตรากิไพโรจน์ค่ะ
ประชาชนต่างเห็นด้วยกับการชะลอการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างออกไป เนื่องจากขณะนี้มองว่าเศรษฐกิจไทยยังคงไม่ฟื้นตัว หากมีการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับภาคประชาชน จากการที่ทีมข่าว TNN24 สอบถามความเห็นของภาคประชาชน ในงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ 32 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ต่างเห็นด้วยกับการตัดสินใจของภาครัฐ ที่ชะลอการเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างออกไปก่อน เพราะนอกจากเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัว ปัจจุบันยังเผชิญกับปัญหาค่าครองชีพสูง หากมีการจัดเก็บภาษีจะยิ่งเพิ่มภาระ โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย
อ๋อเห็นด้วยครับก็คืออยากให้ชะลอไปก่อนนะครับ
เพราะว่าด้วยเศรษฐกิจช่วงเนี้ยค่ะ ที่แบบว่าเรายังไม่ค่อยฟื้นฟูกันมากขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยก็คืออยากให้แบบช่วยเหลือประชาชนกันไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ดีต่อคนที่กำลังจะซื้อแล้วก็คนที่มีบ้านอยู่แล้วนะครับ ก็จ่ายเงินน้อยลงก็โอเคหมดนะครับ
นอกจากนี้บางรายยังเห็นว่าควรจะจัดเก็บภาษีกับผู้ที่มีรายได้สูงกว่า อีกทั้งเห็นว่าราคาที่จะจัดเก็บควรเริ่มต้นที่ 2 ล้านบาทขึ้นไป
ก็ดีครับ เพราะส่วนมากคนจนเยอะนะที่บ้านล้านกว่าๆคนมันผ่อนทุกวันนี้นี่ก็ตอนแรกก็นึกจะซื้อล้านกว่าผ่อนแต่เราก็กลัวแบงก์มันไม่ผ่านอะไรเงี้ยขนาดทำพวกนี้มันไม่ง่ายๆไงพี่ แล้วคนซื้อไปต้องเก็บแบบที่คนรวยๆก็น่าจะทำพูดถึงคนจนๆอย่างเงี้ยมันตายพี่ พูดถึง บ้านเดี๋ยวนี้มันก็แพงอะพี่คอนโดใกล้ยิ่งใกล้ยิ่งแพงแล้วมันจริงๆมันน่า2 ล้านขึ้นนะเก็บอย่างเงี้ย เพราะมันล้านขึ้นนะมันไม่มีที่แล้วอะเดี๋ยวนี้ต้องไปอยู่ลำลูกกานู่นเนี่ยไกลๆตายพอดี
โดยนายกรัฐมนตรีให้เหตุผลถึงการชะลอการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เพราะมองว่าเศรษฐกิจยังไม่เอื้อหวั่นกระทบกับผู้มีรายได้น้อย อีกทั้งต้องทำความเข้าใจกับภาคประชาชนก่อนการจัดเก็บ
นะวันนี้เราก็ต้องหาทางแก้ปัญหาอย่างอื่นด้วยนะครับก็ไม่อยากให้ประชาชนเดือดร้อนวันนี้ก็ได้สั่ง ให้ชะลอเรื่องนี้ไปก่อนนะครับจนกว่า จะมีความเข้าใจซึ่งกันและกันในเรื่องระบบภาษีในเรื่องของว่าเราจะเดินหน้าประเทศกันยังไงนะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยมันยังไม่ได้เข้าครม.เลยเพราะมันรั่วออกมาก่อนมันก็เลยต้องมาพูดชี้แจงกันไปใหญ่โตเดี๋ยวจะไม่เข้าใจนะผมก็ยังไม่ ได้ตัดสินใจอะไรตรงนั้นแต่วันนี้ผมตัดสินใจไปแน่นอนแล้วว่า เอาไว้ก่อนนะครับนะ
สอดคล้องกับความเห็นของเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.ที่เห็นว่าการชะลอออกไปจะเป็นผลดีต่อภาคประชาชน
ก็เป็นเรื่องของ เราต้องศึกษาหลายประเด็นให้ครบถ้วนนะครับ เพราะว่า เกี่ยวกับการ พิจารณาเรื่องภาษีเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องคิดอย่างครบถ้วนหลายๆด้านนะครับ เพราะผลกระทบก็มีต่อบางกลุ่มเหมือนกัน ผมก็เห็นด้วยกับที่รัฐบาล ให้ศึกษาเรื่องนี้อย่างรอบคอบทุกด้าน แล้วก็พิจารณาภาษีในส่วนอื่นด้วย เช่นภาษีในเรื่อง ส่วนบุคคล การหักลดหย่อน รวมถึงเรื่องการเก็บภาษี ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลได้พิจารณาแล้วว่ามีความจำเป็นจะต้องศึกษาให้ครบถ้วนหลายด้านนะครับ
ส่วนมุมมองของอดีตเลขาธิการอาเซียน นายสุรินทร์ พิศสุวรรณเห็นว่าหากประชาชนในประเทศต้องการใช้ระบบสาธารณูปโภคและโครงสร้างพื้นฐานที่ดีขึ้นจำเป็นที่จะต้องจ่ายภาษีเพื่อนำไปพัฒนาประเทศ แต่ทั้งนี้ต้องดูความสามารถของประชาชนด้วย กรกิจอินกองงามถ่ายภาพ สุจิตรากิจไพโรจน์ TNN 24 รายงาน